เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดรักษาอาการป่วยให้แก่สุนัข ณ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์ตามขั้นตอนปลอดเชื้อที่ได้มาตรฐานสำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อทำการผ่าตัดเนื้องอกขนาดใหญ่บริเวณเต้านมและทำหมันสุนัขในพระอนุเคราะห์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ชื่อพาซูสายพันธุ์ไทยเพศผู้อายุ แปด ปี และผ่าตัดแก้ไขภาวะทองแดงมีอัณฑะคงค้างในช่องท้องให้แก่สุนัขชื่อไปป์สายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้เพศผู้อายุ หก ปี ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัขและทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัดพร้อมทั้งทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ก้อนเนื้อในสุนัขพบได้ทั้งเพศผู้และเพศเมียมักมีปัจจัยเสี่ยงเกิดจากฮอร์โมนที่ผิดปกติส่วนใหญ่มักพบในสุนัขเพศเมียหากปล่อยทิ้งไว้จะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งเมื่อพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติตามลำตัวของสัตว์เลี้ยงควรนำไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจและผ่าตัดหรือเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อหาสาเหตุอย่างชัดเจนป้องกันการลุกลาม สำหรับภาวะทองแดงในสัตว์เป็นภาวะของอัณฑะที่ไม่อยู่ในตำแหน่งปกติพบได้ในสุนัขและแมวเพศผู้หากพบสุนัขผิดปกติเช่นปัสสาวะปนเลือดอัณฑะข้างใดข้างหนึ่งมีการหดตัวหรืออาจหดตัวทั้งสองข้างเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรนำไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาป้องกันการเกิดเนื้องอก